มันมองไม่ค่อยเห็นค่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
<laughs> เอามาใส่ไว้ทำไมครับเด็กจิ๋ว เอา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้นะคะเด็กจิ๋วตื่นแต่เช้าเลยนะคะ
เช้ามากเลย9 โมง
เพื่อมากินร้านอาหารนะคะ
กินร้านอาหารเหรอ
ห้องอาหารโมเสกเป็นห้องอาหารเช้าของที่ Amari หัวหินค่ะ นี่อะไรคะ
อันนี้คือ อะไรคะ
อึ้งเลยไม่รู้จัก baked bean ค่ะเขาเรียก baked bean จะเป็นถั่วอบกับซอสมะเขือ
เบคบี
บ้านเราไม่ได้กินนะคะ
เทศ พิมไม่เคยกินอันนี้เป็น
อันนี้เป็น มัน ฝรั่งผัด
มันฝรั่งแอบดูป้าย <laughs> ฝรั่งผัดอันนี้เป็น แฮ
แฮม
แฮมลมควัน
มรมควันอันนี้เป็น
ไส้กรอกไก่
แล้วอันนี้ก็คือไม่ต้องอ่านก็รู้มั้งใช่ไหมคะ
เห็ด เบคอน
เบคอนอันนี้เป็นสถานีเขาเรียกสถานี
นี่เป็น เมนูไข่
เป็น
มาตักเลยมาตักเลยค่ะ
นี่คือของกินไข่นะคะ
ที่มาไข่อะไรคะ
ไข่ขาว
ฮะ
ไข่ขาว
ไข่ขาวมันต้องรวมกันมีไข่แดงด้วยได้ไหม
เดี๋ยวนะเอาไข่อะไรนะ
เอาไข่ขาว
ไม่ใช่ไข่ดาวหรือไข่อะไร
พี่เขางงเอาไข่ดาวใช่ไหม
อันนั้นแหละเนี่ยเขาแยกครึ่งนี่ไงไข่หมุนมา
อ๋อโอเค อันนี้ สุกๆเลย
ไม่เอาดิบนะ
พิม ไม่เอาดิบนี่สุกแล้วค่ะ
ถือว่าไม่เอาดีกว่าเอาแค่นิดหน่อยพอ
เอานิดหน่อยพอนิดหน่อยก็เอามานิดหน่อยค่ะ กินได้ไหม เอ้ย <laughs> นิดหน่อยเกินเอาใหม่นี่คลิปอันนี้นี่มันติดกันเป็นแผงอ่ะ
ทำยังไงที่คีบตุ๊กตา
ฮะ
เหมือนตุ๊กคีบตุ๊กตา
คลิปแล้วหลุดคลิปแล้วหลุดโอ้โหนี่นิดหน่อยเหรอเนี่ย
อืม
ก็มันกินไม่ได้ค่ะมันติดกัน
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไปแบ่งกับป๊าด้วยแล้วกัน <laughs> โอเคเอาอะไรอีกไส้กรอกไหม
แม่เอาไส้กรอกไก่อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เอาไส้กรอก
มันคือ
หมี่ซั่ว
หมี่ซั่วผัด
ทีนี้ผัดผัก
ผักกาด
ไปนี่หนูชอบกินไหมคะ
ก็
ได้ครับเอาเลยครับ
แกงป่าหมู
แกงปลา
ว้ายแกงแบบกินไม่ได้มีหมี่ด้วยไง
นี่ครับผัดทำไมลูกมีข้าวผัด
ข้าวผัด ไข่แมว
นี่ข้าวสวยสวยไหม
สวย แล้วอย่างนี้ทำไมเขาต้องมีใส่น้ำไว้ด้วยคะ
ไว้แช่ข้าวออกจากช้อนไงลูก
เวลาช้อนตักข้าวข้าวมันจะติดช้อนแล้วก็แช่เอาไว้ให้มันหลุด
แต่ยังไงมันก็ต้องได้ตักข้าวอยู่แล้วทำไมมันต้อง
เออเนาะ
ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนๆแล้วตักแล้วมันก็ติดไม่สวยงาม
เก็บปังโกะด้วยเอาไหมคะนี่เนาะ
เอาไปแล้วโถ
อ๋อมีปลาต้องโกะน้ำเต้าหู้เลิศเลยค่ะ
นี่ จิ๋วว่าหนูไม่เคยกินน้ำเต้าหู้เลยนะรู้ตัวไหมเนี่ยเอาไหม
เอาไหมลองไหม
มันไม่ชอบอ่ะ
เคยกินแล้วใช่ไหมอีป้อมเคยกินแล้วเขาไม่ชอบ
เหรอ อร่อยน้ำเต้าหู้อ่ะ
เอาปลาต้องโกะไป เป็นโทสกับแพนเค้กแล้วก็วาฟเฟิลค่ะ
อืม
แล้วก็มีพวกซอสต่างๆ
ใช่ค่ะอันนี้ที่คือขอเอา
เดี๋ยวนึกว่าเอาปังโกะแล้วก็จิ้มช็อกโกแลตเอาไหมลูก
เอาจิ้มช็อกโกแลตหรือ
นมข้นหวานดีกว่า
อ๋อนมข้นหวานมีนมข้นหวานไงต้องไปพักดีกับนมข้นหวานนั่นแหละเอาไว้ข้างๆหรือราดไปเลย
น่าไปเลย
รัดไปเลย เฮ้ยแต่ว่าเอาไว้ข้างๆดีกว่า
เอาไงนะ
เอาไว้ข้างๆเอาไว้จิ้ม เดี๋ยวหนูมา
โอเคป่ะ
เอานมข้นหวานสิคะ
งั้นราดไปด้วยราดสองอย่างเลย
นั้นราดไปด้วยสิ
เดี๋ยวหกอ่ะ แม่ทำให้
ไม่เป็นของผม
มันก็มีโดนัทด้วยดูนี่
ราดไปเลย
มีอะไรบ้างน้องพิมดูสิ
มีโดนัทมีเค้ก
มีเค้กแล้วก็มีขนมปังวันนี้ อุ้ยมีเค้กน่ารักรูปหน้าตา มีตามีปาก
น่ารัก
อ้าว ส่วนอันนี้ก็จะมีซอสเยอะแยะมากมายนะคะขนมปัง อันนี้เป็นครัวซองค่ะ
อืม
เขาบอกว่าอันนี้ห้ามอบครัวซองอบได้แต่ขนมปัง
อืม อืมป๋าเคยแล้วเนี่ยเครื่องบางเครื่องอ่ะที่เขาติดป้ายห้ามเพราะอะไรรู้ไหมเคยแล้วเนี่ยเอาครัวซองไปอบแบบเนี้ยติด
ติดนี่มีน้ำด้วยมีน้ำอะไรนะป๊าพิมพาไปดูนะคะ
ต้องเรียกพนักงานมา
อันนี้น้ำอะไร
น้ำต่างชาติค่ะ น้ำต่างชาติ ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
สับปะรด แอปเปิ้ล
สับปะรดปั่นสมูทตี้
ไม่มีสมูทตี้เฮ้ย เออสับปะรดปั่นสมูทตี้เอามาเลยเจียวแก้วมาแก้วมาแก้วมา
ไม่เอาแต่กินยาเกาเนี่ย
ฝรั่งอ่ะ
น้ำฝรั่ง
น้ำอะไรอะลูก
น้ำฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งมาก
นมมาลูก
นี่มีนี่ด้วยสับปะรดสมูทตี้คุณแม่
ว้าวจริงเหรอนี่แม่ใส่ให้ไหมเดี๋ยวหกพระ
มีโฮ
เคพอแล้ว
หอเซสมูทตี้ส่วนใหญ่จะใส่นี่โยเกิร์ตกันนะใช่ไหมมีปะ
มี
นี่ก๋วยเตี๋ยวแคมุน
นี่มีแกงจืดตำลึง
เฮ้ย
ว้าวน่ากินมากชอบมากเลยต้มจืดตำลึงและอันนี้ข้าวต้มไก่ส่วนอันนั้นมีก๋วยเตี๋ยวแต่เขาไม่มีเส้นบะหมี่นะเขามีแต่เส้นเล็กคุณจะเอา
ก๋วยเตี๋ยว
หาบ่าวก๋วยเตี๋ยวปะลูก
เล็ก
จะอยู่สั่งเลยคะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เส้นอะไรลูก
แบบเส้นเล็ก
เส้นเล็กนะ
อร่อยมากแต่ร้อนค่ะ ร้อนนี่คืออร่อยอยู่ลองแอบชิมเส้นดูแล้วนะคะเส้นมันนุ่มมาก มากินปลาต้องโกะเลยค่ะ
หนึ่งฝายิ้มด้วยหนึ่งสอง
น้ำข้าวหลามอร่อย ลองช็อกโกแลตสิ เชอแตมมาแล้วค่ะเชอแตมมาแล้ว
ไหน ไอ้ชแตมสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชแตม
กินอร่อยเลย
กินปังโกะแล้วกินยังคะ
กินแล้วค่ะจะแตมอิ่มแล้วค่ะ
อ๋ออิ่มแล้วเหรอคะอ๋อวันนี้เล่นน้ำกันนะชแตม
ไปหางเง เอาไหมไปหางนางเงือกนะ แต่พี่พิมพ์มีหางนางเงือกไหม มีพี่เตรียมมาทุกทริปที่มีว่ายน้ำเนี่ยเรามี fidget ด้วยมี
เจอแตม
fidget
เจ็บ
fidget ชอบเป็นแฟนชอบเป็นเนอร์ spinner ใช่ spinner อ๋อ
สเปเชียล
เนอร์แต่เขาเอา
สปิน
fidget มา
อืม มีกี่อันคะ
spinner
มาแบ่งพี่พิมพ์ด้วยได้ไหม
สีตรงไหนวะเด็กจิ๋ว
ถึงเนี่ยค่ะ คือประเด็นคือมันมองไม่ค่อยเห็นค่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
<laughs> เอามาใส่ไว้ทำไมครับเด็กจิ๋ว เอาออกค่ะ
น้องพิมพ์กล่องมันพังหมดแล้วเอาออกก่อนแล้ว <laughs> เป็นหน้ากากนะคะหน้ากากสีไม้
หน้ากากกล่องสี
หน้ากากของสี
นี่คืออะไรคะแคมูล
คือเป็น เหมือนกับเอาไว้ให้ระบายสีอะแต่ว่าเขาจะวาดลายเส้นภาพที่มันแบบละเอียดอะเด็กก็ต้องระบายให้มันเหมือนกับฝึกสมาธิแล้วก็ความฝึกสมาธิแหละ
อือหือ
ตั้งใจระบายให้สวยงามสร้างสรรค์สีสันอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่จิ๋วไอเนี่ยช่องหนึ่งต้องสีหนึ่งช่องหนึ่งสีหนึ่งเลย จริงๆ
<laughs> ไหนไหนลูก
จริงๆนะถูกไหมแคมูล
อ๋ออย่างนี้ก็ได้ปาไม่เป็นไรจริงๆช่องหนึ่งสีหนึ่งเนี่ยเด็กจะยิบไปไง ระดับประถมเนี่ยเอาแบบนี้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวพอพัฒนาฝีมือเนี่ยเอาดอกละสีแค่นี้ก็มึนแล้วค่ะปา
อ๋อ
แค่นี้ก็มึนแล้ว
<laughs> อ่าอ่าอ่า
นี่เขาทำใบไม้ไล่เฉดสีด้วยนะเห็นไหมคะ
อืม
จะบอกว่า มันยากตรงที่ว่าติดจิ๋วอะ
ทำไมคะ
ทำไม
มองไม่เห็น
เอาอีกแล้วเอาอีก
ไอ้สียี่ห้อนี้ดูมันเข้มดีนะ เข้มไหม
ใช่ใช่
เด็กจิ๋วกดแรงเองค่ะ
สีเขาจะนิ่มหน่อย
อ้าวเหรอ
มันจะมี
แล้วเข้มทีนี้ หักแม่เหล่าแรงเมื่อกี้หักไปตั้งหลายแท่ง
ไปแล้วค่ะเดี๋ยว
อย่าหยุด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  กินเข้าไปแล้ว
ไปไหนต่อแคมูล
ไปทำสปาค่ะได้เวลานัดเขาไว้ 11 โมงป่ะ
เย้ อยากไปทำสปา
11โมงแล้วค่ะนี่เขาบอกว่าจะให้แม่นวดนะให้พิมพ์นวดด้วยเหรอคะ อยากนวดไหมคะอยากนวดโอเคไปไป ป้านวด
จะให้ปลาด้วยเปล่าวะ
ป้าอยากนวดไหมอะ
ไม่อยากปลาจะยกโควต้าให้ลูก
ทุกครั้ง เขาจะชวนป้านวดตลอดแล้วป้าไม่เคยนวดเลยอะค่ะเพราะอะไรบอกท่านผู้ชมสิคะเพราะอะไรคะ
เพราะป๊าป๊าเป็นผู้ชายแล้วป๊าป๊าต้องถือกล้องค่ะ
เออใช่เห็นไหมลูกเขารู้ ผู้ชายที่ไหนจะนวดเรา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ขอดื่มน้ำก่อนได้ไหม
เด็กจิ๋วกินน้ำก่อนนะ
เอาดื่มน้ำดื่มน้ำป้าเขาบ้าจี้
คะ
ป้าเขาบ้าจี้ทดลองให้ดูไหมคะ
อ๋อบอจี้
เอาไหมเอาไหมอย่าโอเคสกูตเตอร์
สกูตเตอร์
เฮ้ยสกุตชัน
สกูตเตอร์นั่นแหละ เอากุญแจห้องออกมาเปล่าเดี๋ยว